โชว์แอปที่บูธลงทะเบียนนะคะ รับตั๋วหนังพร้อมกับคูปองได้เลยค่ะ
สุดยอดค่ะ นี่รับตั๋วฟรีรับบัตรฟรีนะคะ
FC น้องหญิงมาแล้ว ใช่ไหม FC ใครครับ
FC พี่อ๋อมแอ๋ม
แอมอ๋อมแอมโอ้ดาราโอ้ FC น้องแอม
โอ้ FC น้องอ๋อมแอมอู้สุดยอดเลยนี่ก็เป็น
โอ้โห
FC ของน้องอ๋อมแอมนะคะ
วงสาวน้อย FC น้องเอ๋ง
มาชมคายอ้อเป็นครั้งที่เท่าไหร่คะเนี่ย ครั้งแรกหรือครั้งที่เท่าไหร่คะ
อ่า อ่า อันเนี้ยครั้งที่สามแล้วค่ะ
โอ้ครั้งที่ 3อู้สุดยอดเลย
สามแล้วนะครับ อ่า
โอ้สุดยอดเลยดีใจกับน้องอ๋อมแอมนะคะ เป็นยังไงดูอีแหววแล้วถูกใจไหมแสดงได้
เก็บตกมากเลยค่ะ
แสดงได้ดีเยี่ยมเลยเนาะ
ใช่
แล้วเป็นยังไงว่าตีบทเป็นยังไง น้องอ๋อมแอมตีบทเป็นยังไง
ก็ตีบทแตกค่ะ
เออตีบทแตกแล้วดาราคนอื่นล่ะคะ
ก็คือจำแบบ ดาราคนอื่นก็แสดงดีเหมือนกันค่ะ
แสดงแล้วภาพยนตร์คายอ้อภาพรวมเป็นยังไงคะ
ก็สนุกค่ะแล้วก็
สนุก
ตื่นเต้น
มีตื่นเต้น
ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
มีทุกรสชาติไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีตลกไหมคะมีตลกไหม
รอบพิเศษ
ตลกก็มีค่ะ
อ๋อน่ากลัวไหม
Open House ค่ะของน้องๆจาก
ดูแล้วน่ากลัวไหม
น่ากลัวไหมก็น่ากลัวอยู่ค่ะ
มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะคะ รอบภาพยนตร์เรื่อง The Stone นะคะ
เป็นหนังมีคตินะ
ใช
พระแท้คนเก๊
่
สอนให้คนเป็นคนดีทางอ้อมจาก
ค่ะรอบเวลา 14 นาฬิกาตรง
ใช่ค่ะ
การชมภาพยนตร์เรื่องนี้ใช่ไหมคะ
โรงภาพยนตร์ที่ 4 นะคะตอนนี้สามารถลงทะเบียนได้
ใช่ค่ะ
เออ
เลยนะคะเพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Major Cineplex ของเรานะคะยืนยันตัวตนในแอปพลิเคชันค่ะเสร็จแล้วนะคะนำ
แปลว่าน้องอ๋อมแอมเขาแสดงตีบทได้กระจุยก็เพราะว่าเขาต้องส่งเงินให้แม่เขาไงเอ อมาทำงานเนาะ
ค่ะ
แอปพลิเคชัน
เหมือนคนอีสานบ้านเรามาทำงานแล้วส่งเงิน
ลงทะเบียนนะคะ
ใช
ให้แม่ชีวิต่จริงเป็นอย่างนั้นนะ
ที่บูธของเราเพื่อรับตั๋วหนัง
คน
ใช่ใช่
แล้วก็คูปองนะคะแลกซื้อเครื่องดื่มของของได้เลยค่ะ
อีสานเป็นอย่างนั้นตัวเองอดแต่ให้พ่อให้แม่ได้กิน
ใช่ใช่
โอ้ตามน้องอ๋อมแอมน้องอ๋อมแอมราศีจับตอนนี้สวยวันสวยคืนเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
นางเอกอ๋อมแอมของเราอู้สุดยอด ขนลุกไหมคะดูจบแล้วขนลุกไหม
ก็ขนลุกทั้งเรื่องเลยค่ะ
ครั้งแรกเลย โอ้ขนลุกทั้งเรื่องเลยโอ้โหนี่
ใช่
FC แฟนคลับของน้อง
น้องๆคนไหนนะคะสแกนดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วรับตั๋ว
อ๋อมแอมนะคะอ๋อมแอมสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งเป็นนางเอกแล้วก็ฟ้อนสวยมาก
ใช่
ขับรถเก่งแล้วตอนนี้มีรถตู้
ค่ะ
มีรถตู้ถามว่าเป็นยังไงขับรถตู้ขับคล่องแล้วแม่
อ๋อ
ดีใจกับน้องอ๋อมแอม
ค่ะ
ตัดเสื้อผ้าก็เก่งเก่งทุกด้านเลยคนนี้นะคะ
ค่ะ
แสดงก็เก่งอุ้ยสุดยอดปลื้มแทน FC ที่รักน้องอ๋อมแอมรักน้องอุ๋งอิงรักไม่ผิดคน
ค่ะ
แต่ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงดีทุกคน
ค่ะ
แม่สู่สายใยก็เก่ง
ค่ะ
ลูกเขาโตมีหลานแล้วนะ
อืม
แม่สู่สายใยน่ะ
ค่ะ
แม่ลูกเขาสวยสวยสวยเหมือนแม่เลย
ใช่
เขาจะถูกกันกับน้องอ๋อมแอมเขาจะแสดงคู่กัน
ค่ะ
อีกคนเป็นแก้วหน้าม้าอีกคนก็เป็นแก้วหน้าม้าที่ฟันยื่น <laughs> เคยดูไหมคะเคยดูสาวน้อยไหมคะ
ใช่ เคยดูค่ะ
เคยดูสาวน้อยนี่รับตั๋วเนี่ยเขามารับตั๋ว
รับตัวอะไร
ที่ว่า จองยังไงไม่เข้าใจเคยเห็นเขาประกาศ
ไม่คนละเรื่อง
อ๋ออันนี้คนละเรื่องค่ะ
อ๋อคนละเรื่องใช่ไหมคะ
ใช่
ของเรารอบกี่โมงคะนี่
4 โมงนั่ง4 โมง4
น่า
โมงครึ่ง
จะประมาณนั้นนะคะ
เพราะว่าบ่าย 3เขาจะขึ้นมา
ใช
แม่เฟิร์นเดี๋ยวรอตั๋วแม่เฟิร์น
่
<laughs> โอ้ยดีใจโอ้นี่มีแต่วัยรุ่นมา
นี่คึกคักแล้วนะคึกคัก
น้องๆจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตท่านไหนนะคะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Login เรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าสามารถโชว์แอปพลิเคชันที่บูธลงทะเบียนของเราเพื่อรับตั๋วหนังและคูปองเครื่องดื่มป๊อปคอร์นราคาพิเศษได้เลยนะคะภาพยนตร์เรื่อง
เริ่มคึกคัก ธุรกิจบัณฑิตขอบคุณนะคะขอบคุณ FC ของน้องอ๋อมแอมนะคะขอบคุณมากๆเลย เราก็หาเหยื่อต่อนะคะพี่น้องคะ
The Stone ค่ะรักแท้คนเก๊นะคะรอบพิเศษ Open House ค่ะโรงภาพยนตร์ 20 นะคะ 14 นาฬิกาตรงนะคะสำหรับน้องๆม.ธุรกิจบัณฑิตค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจ
ตอนนี้ใครที่ยัง
ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจตอนนี้ก็จะเป็น
ดาวน์โหลด
ดูหนังสุดฟินไปกับแมกนัมนะคะราคาเพียง100 บาท นะคะใครอยากดูก็มาลงทะเบียนนะคะมาลงทะเบียน ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะคุณก้าวยอดเป็นยังไงโชคดีหรือเปล่าเนาะเมื่อวานนี้โอ้ยอิจฉาเด้ <laughs> พลังเงียบด้วยกันนะคะพลังเงียบด้วยกัน ไปไหนล่ะ ห้องน้ำอ๋อ FC ก็เดินเลาะนะคะ มาชมไปซื้อตั๋วที่ชั้น2นะคะแล้วก็ขึ้นมาด้านบนนะคะ ชั้น2จะไม่มีเก้าอี้ให้นั่งแต่ชั้นบนมารอชมก็จะมีเก้าอี้ให้นะคะ นี่คือเมเจอร์รัชโยธินนะคะโอ้โหคึกคักมากๆค่ะวัยรุ่นก็มานะคะวัยรุ่นมาผู้ใหญ่มาดีนะคะเพราะว่ามีของกินของขายเยอะแยะนะคะ สำหรับใครที่ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่เรามารอชมภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะ ตอนนี้ก็ รอนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะวันนี้คนคึกคักนะคะ วันนี้ใครรายงานตัวก็จะเสียเงินแค่
ที่นนท์
นะ
ตามที่นนท์ 7,900
อะไรจะ
เพราะว่าร้านเนี้ยมี ดูในไอ้ที่เขาคอมเมนต์กันนะเขาว่ามันแพงแต่ว่าคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่า ถามดูเฉยๆก็ไม่ไป
ที่เมเจอร์นะคะเมเจอร์รัชโยธินนะคะ มาเลยค่ะมาเลยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ลูกสาวเด้อ ขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณมายุรี ยินดีต้อนรับนะคะช่องครูลีนะคะครูลี JO1 ลูกศิษย์บอสโจค่ะ
ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ Major Cineplex ของเราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนำตัวแอปพลิเคชันนะคะ มารับตั๋วหนังพร้อมกับเครื่องดื่มป๊อปคอร์นราคาพิเศษได้เลยค่ะ
วัยรุ่นก็มีนะคะคนแก่ก็มี สูงอายุก็มีค่ะ
ก็ไม่ตามตั๋ว ใช่ไหมมันมีขอพี่ขอดู
ไม่รู้ไม่เห็น พี่ก็นั่งอยู่ที่เขาไปไหน นี่ค่ะนี่ก็เป็นทางเข้ารัชโยธินนะคะ ดีค่ะมารับตัว เอาแล้วค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ในช่องครูลี JO1 Official ให้ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ